ที่ดินทำเลทองใจกลางชุมชน หน้ากว้างติดถนน สี่ร้อย เมตร เป็นทางหลวงชนบท สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ด้านหลังติดคลองน้ำเหมาะทำการเกษตร เหมาะทำธุรกิจจัดสรรที่ดิน เหมาะทำสวนทุเรียน เหมาะทำรีสอร์ทใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้น้ำตกจันตะแปะ ใกล้กับน้ำตกคลองบุญมาก วันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านบาท เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบแปด ตารางวา เอกสารโฉนด นสสี่จ ถ้าคนสนใจโทรเลย ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel
เป็นแฟนเก่ายังบ่ได้ เจ้าบ่เต็มใจ ย่านเขาฮู้ ว่าเขานั้นเคยหักกัน ให้อ้ายลืมสาว เทื่อสุดท้ายที่เฮาสิเจอ